สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ งานปูบดอัดดินครับ กับงานถนนสี่เลน นี่ครับ ก็ เทคนิคการทำให้ไหลแน่นของหรั่งเกรเดอร์ก็จะ นี่ครับ เราก็จะไล่ดินใส่ข้างให้เป็นสันอย่างนี้ครับ แล้วก็ให้รถบดเหยียบครับ เหยียบแล้วเราก็ ดึงกลับมาคืน ให้เป็นสันข้างครับ ให้แนวตรง เราก็จะไล่ให้มันเป็นสันเป็นคันอย่างนี้ครับนี่ดูข้างหลังครับ แล้วก็ให้รถบดเหยียบ เหยียบแล้วเราก็ดึงกลับมาครับ มันก็จะแน่น ไหลก็จะแน่นครับ ข้างหน้าก็ยังมีแมคโคร แคทสามศูนย์ จี ซี คัดดินออกอยู่ครับ แก้ซอฟ หรั่งเกรเดอร์ก็บอกให้เขาแก้ซอฟให้หน่อย ก็จะทำเป็นสันให้รถบดเหยียบครับ ด้านข้าง มัน รถบดเขาก็จะรู้ครับว่าเราทำอะไร เราต้องการแบบไหน ผู้มากประสบการณ์โดยจานเบือยครับ ป๋าเบือย เขาจะรู้ครับ งาน เขาก็ถอยเหยียบไหลมาให้ครับนี่ แล้วหรั่งเกรเดอร์ก็จะดึงกลับมานี้ครับ ดึงกลับมา เขาก็จะเหยียบไหลอีกรอบหนึ่ง ก็ทำซ้ำๆหลายๆรอบครับ ไหลทางเราก็จะแน่น แล้วเราก็จะตีกลับครับนี่ ตีฝั่งขวามาทางซ้ายคืนครับก็คว่ำใบมีดนิดหน่อยครับ คว่ำใบมีดนิดหน่อย ไปใส่เนาะรดน้ำนี่ สงสัยต้องรอน้ำเบื้องบนบ่นี่ <laughs> น้ำเบื้องบนก็จะมาครับ รดน้ำเราก็ไปดูดน้ำอยู่ ก็ดินชื้นๆนะครับ ก็ แต่ก็ขาดน้ำนิดหน่อยแหละครับ รอรดน้ำ เอาหลังจากนี้ก็รอรดน้ำก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอจบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ